ค่ะวันนี้อาจจะเป็นหนังคนละม้วนนะคะสำหรับการลงทุนค่ะโดยเฉพาะสินค้า commodity อย่างน้ำมันถ้าใครจำกันได้วิกฤตราคาน้ำมันที่ต่ำลงไปกว่า 40 เหรียญต่อบาร์เรลไปแต่อยู่ที่ประมาณ 38 เหรียญต่อบาร์เรลวันนี้นะคะดีดตัวขึ้นมาค่ะโอ้ก็ไปทำราคาอยู่ที่ประมาณ 48 เหรียญต่อบาร์เรลเมื่อวานนี้คือบวกไปถึง 8% และเมื่อเช้านี้ไปเช็คดูที่ในเมกนะคะก็ปรากฏว่าขึ้นไปอยู่ที่ 49 เหรียญต่อบาร์เรลถ้าไปดูราคากันก่อนเพราะว่าวันนี้เราจะเล่นเรื่องของธีมน้ำมันนี่แหละค่ะที่ขึ้นมาแรงลงก็แรงด้วยเหมือนกันนะคะสะท้อนความผันผวนค่ะเริ่มกันเลยที่ราคาน้ำมันดิบ3วันที่ผ่านมานะคะหลังจากลงไปแตะจุดต่ำสุดแล้วอย่างที่เล่าให้ฟังวันนี้กลับมาบวกได้ถ้าเทียบกันนะก็คือตั้งแต่ 38 ตอนนี้มาอยู่ที่ประมาณ 49 เฉียดๆตรงนี้แล้วค่ะก็บวกขึ้นไปถึง 30% ค่ะช่วงระยะเวลาไม่นานตรงนี้เองนะคะถ้าดูจากกราฟนะคะ ราคาน้ำมันดิบจะเรียกได้ว่าผันผวนอย่างหนักแล้วก็บรรดานักลงทุนเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยแนะนำในธีมการลงทุนปีนี้สักเท่าไหร่ด้วยนะคะเนื่องจากว่ามีความกังวลใจเรื่องเศรษฐกิจปริมาณน้ำมันก็ไม่ได้ลดลงแถมความต้องการก็ไม่ได้เพิ่มสูงมากขึ้นจะเห็นนะคะว่าราคาน้ำมันดิบอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะเพิ่งจะกระชากขึ้นช่วงไม่กี่วันนี้เองจากก่อนหน้านี้ค่อนข้างแฟลตแล้วก็ปรับตัวลดลงด้วยซ้ำนะคะแล้วก็ไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่ค่ะถ้าเกิดว่ามีการเปรียบเทียบกันนะคะเขาก็มีการเล่นตัวเลขกันด้วยค่ะย้อนไปไกลเลยนะคะไปถึงปี 1993 หรือว่าปี 2553 ตอนนั้นก็คือเป็นช่วงเดียวกับที่ราคาเริ่มกระเตื้องขึ้นมาตรงนี้แหละค่ะนอกจากนี้นะคะถ้าเราไปดูปัจจัยกันหน่อยละกันค่ะ3วันที่ขึ้นมานะคะจะบอกว่าเป็นแค่เชิงเซนติเมนต์แล้วก็มีปัจจัยที่เข้ามามีผลแค่ช่วงระยะสั้นไม่ใช่แค่มองระยะยาวได้นะคะเพราะว่าการลงทุนยังมีความเสี่ยงค่ะสำหรับสินค้าโภคภัณฑ์อันนี้ประเด็นแรกค่ะมาเริ่มกันที่สหรัฐก่อนอันนี้นะคะเป็นองค์กรของสหรัฐค่ะก็คือสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานหรือว่า EIA นะคะดันออกมาระบุนะคะว่าตอนนี้พอไปทบทวนราคาพอต่ำกว่า 45 เหรียญต่อบาร์เรลแล้วเนี่ยมีผลกระทบต่อปริมาณการผลิตของสหรัฐค่ะอาจจะต้องปรับทบทวนกันใหม่หมายความว่าต้องนำเข้าพลังงานหรือว่าผลิตสร้างขึ้นมาใหม่อีกด้วยนะคะก็เลยส่งผลทำให้มีการเก็งค่ะว่าราคาน้ำมันจะขยับตัวสูงขึ้นค่ะนี่ฝากฝั่งของสหรัฐนะคะอีกด้านหนึ่งค่ะเรามาดูฝั่งของโอเปกกันบ้างนี่ก็เป็นดัชนีสำคัญนะคะที่นักค้าน้ำมันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาติดตามดูว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างเมื่อก่อนนะคะจะเห็นว่าไม่ว่าราคาจะปรับลดลงเท่าไหร่อย่างไรก็ตามโอเปกนี่จะนิ่งมากเรียกว่าสยบความเคลื่อนไหวไม่ค่อยมาพูดเรื่องของการปรับลดปริมาณน้ำมันแต่คราวนี้ค่ะเริ่มออกปากแล้วนะคะโดยกลุ่มโอเปกค่ะบอกว่าอาจจะต้องหารือกับกลุ่มนอนโอเปกด้วยเพื่อจะหามาตรการมาพยุงราคาให้มีความเหมาะสมไม่ให้ต่ำไปกว่านี้นะคะหลังจากที่เผชิญราคาน้ำมันตกต่ำมาช่วงระยะเวลาหนึ่งค่ะและที่สำคัญนะคะเขาก็บอกว่าการหารือครั้งนี้พอออกมาตรการก็จะมีผลทำให้ราคาน้ำมันกลับขึ้นมาอยู่ในราคาที่โอเปกพอใจ พอใจของเขาเนี่ยพอไปดูไส้ในกันหน่อยละกันค่ะเพราะว่าโอเปกเนี่ยเขาเป็นเจ้าผลิตน้ำมันรายใหญ่อย่างซาอุดิอาระเบียแม้ว่าตอนนี้จะบอกว่าจะไม่ลดกำลังการผลิตแล้วก็จะไม่เปลี่ยนแปลงแต่ด้วยความเป็นพี่ใหญ่นะคะอาจจะต้องมาปรับเรื่องมาตรการอะไรเพิ่มเติมด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ยังเป็นประเด็นค่ะแต่ว่ากลุ่มโอเปกค่ะเนื่องจากส่งออกน้ำมันเป็นหลักเขาจะมีพวกบัญชีขาดดุลหรือว่าบัญชีดุลสะพัดเรื่องเกี่ยวข้องกับน้ำมันนี่แหละค่ะ ถ้าเกิดราคาน้ำมันนะคะไม่ลดลงต่ำกว่า 60-65 เหรียญต่อบาร์เรลเขากำไรเนื่องจากว่าต้นทุนเขาต่ำแต่พอต่ำกว่า 60 เหรียญต่อบาร์เรลเริ่มร้อนๆหนาวๆเลยนะคะโอเปกจะต้องมาดูต้นทุนของตนเองและถ้ากินระยะเวลานานเข้าไปอีกคือช่วงระยะเวลาที่ราคาน้ำมันตกต่ำนานขนาดนี้โอเปกจะเผชิญเรื่องการขาดดุลสำรองทันทีนะคะของประเทศของเขาค่ะดังนั้นจึงต้องหามาตรการมา support ประเทศของตัวเองในฐานะผู้ผลิตน้ำมันและนี่ก็คือใจความสำคัญนะคะที่ส่งผลทำให้ราคาน้ำมันช่วงนี้ปรับขึ้นมาได้ถึงขนาดนี้นะคะดังนั้นค่ะถ้ามองระยะยาวไม่ใช่ที่จะเข้าไปลงทุนได้อย่างรวดเร็วในช่วงนี้ค่ะถ้าเราไปดูนะคะเรื่องของราคาน้ำมันมีผลต่อตลาดหุ้นอย่างไรบ้างต้องปฏิเสธไม่ได้นะคะเพราะว่ากลุ่มพลังงานค่ะกิน Market Cap ถึง 16% นะคะแล้วตอนนี้นะคะถ้าดูจากราคาเมื่อวานที่มีการบวกขึ้นมารวมทั้งเช้าวันนี้ด้วยก็จะเห็นว่าปตท.ตัว pttep pttgc เริ่มมีการปรับตัวขึ้นมาช่วงเช้านะคะ ptt หรือว่าปตท.เนี่ยบวกขึ้นไปถึง 5 บาทเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าเจอปัจจัยลบทางด้านเศรษฐกิจในเอเชียนะคะเพราะว่าจีนเองก็เพิ่งประกาศตัวเลขการผลิตออกมาในเดือนสิงหาคมยังคงปรับลดลงอย่างรวดเร็วในรอบ 3 ปีผนวกกับฮ่องกงนะคะมีตัวเลขยอดค้าปลีกเดือนกรกฎาคมค่ะก็ติดลบนานถึง 5 เดือนแล้วก็เลยส่งผลในทั่วเอเชียปรับลดลงมาทั้งหมดเลยนะคะขณะที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยพอเปิดมาก็บวกได้เพราะได้แรงขอโทษนะคะได้รับแรงอานิสงส์จากกลุ่มพลังงานนี่แหละค่ะเนื่องจากเขามีการปิดสถานะ short แล้วก็ไป short cover นะคะในหุ้นกลุ่มพลังงานเพื่อกลับมาซื้ออีกรอบหนึ่งแต่คราวนี้อาจจะต้องตั้งสติกันหน่อยแล้วกันนะคะถ้าเกิดใครเล่นทั้งอนุพันธ์เล่นทั้งหุ้นตัวแม่ของกลุ่มพลังงานอาจจะต้อง support กันหน่อยนะคะแล้วก็ดูทิศทางราคากันให้ดีๆค่ะเพราะว่าช่วงนี้ยังมีความกังวลใจว่ากลุ่มพลังงานนะคะยังเผชิญเรื่องการขาดทุนจาก stock loss นะคะราคาน้ำมันที่ตกต่ำในช่วงที่ผ่านมาและไหนจะมีเรื่องของทิศทางค่าเงินตรงนี้ด้วยก็ต้องติดตามการลงทุนกันอย่างใกล้ชิดค่ะเห็นสถานการณ์การลงทุนอย่างนี้นะคะติดตามข่าวสารหรือว่าการลงทุนกลเม็ดต่างๆใน Money Wise ค่ะซึ่งธีมช่วงนี้นะคะโภคภัณฑ์อาจจะยังไม่แนะนำแต่หุ้นนี่ไม่แน่ค่ะทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะวันนี้ปตท.ก็บวกขึ้นมาร้อนแรงเลยนะคะปิดตลาดนี่ก็ถือว่ายังคงมีมูลค่าการซื้อขายสูงที่สุดอยู่เลยค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับเอาละเดี๋ยวพักกันสักครู่นะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวบันเทิงในจิ๊บจิ๊บกอสซิบบันเทิงครับ